สวัสดีครับ อาการบวมน้ำจากการกิน creatine นะครับ เกิดจากอะไรกันแน่ และมันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะไปคุยกันที่ร้านกาแฟที่เกี่ยวม่วงที่จังหวัดน่านดีกว่าครับ เอาละครับเรื่องของ creatine นะครับคนที่กิน creatine ก็จะสังเกตได้ว่าประมาณ หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์แรกน้ำหนักตัวเองก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโล แล้วก็บางคนก็เห็นว่าบ่นว่ามันเป็นน้ำก็ ตัวบวมน้ำดูไม่ดีนะครับ วันนี้อยากจะพูดถึงอาการบวมน้ำที่เกิดจาก creatine แล้วก็อยากจะพูดถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีกันแน่ แล้วก็เราจะกินช่วงที่เราลดน้ำหนักได้หรือเปล่า ตอนที่เรากิน creatine เข้าไปนะครับ มันจะเข้าไปที่กล้ามเนื้อนะครับ เราก็จะดึงน้ำเข้าไปในกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อของเราขยาย มันก็จะบวมน้ำขยาย มันจะใหญ่ขึ้นแน่นขึ้น ดูดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับ มันไม่ได้ทำให้ช่วงพุงคอหน้าบวมนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น มันมันนั้นอ่ะไม่ได้เกิดจากตัว creatine นะครับ เพียงแต่ว่าบางคนที่กิน creatine อยู่นะครับ เขาอาจจะอยู่ในช่วง bulking หรือว่าช่วงเพิ่มน้ำหนัก แล้วกินตามใจปากมากจนเกินไปครับทำให้ทั้งตัวเนี่ยบวมน้ำนะครับ แต่มันไม่ได้เกิดจาก creatine นะครับ โอเค เข้าใจกันแล้วนะครับว่า creatine ทำให้กล้ามเนื้อของเราบวมน้ำไม่ได้ทำให้ทั้งตัวบวมน้ำ เราต้องเข้าใจด้วยครับว่าเนี่ยคนที่ไขมันต่ำมากก็จะสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่ขยายที่หรือว่าที่ใหญ่ขึ้น คนที่ไขมันยังสูงอยู่นะครับ เขาอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ เพราะว่าไขมันมาบังไม่เห็นว่าอะไรบวมกันแน่นะครับเป็นเป็นเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ มันเป็นกล้ามเนื้อ แล้วเราควรจะกินตอนไหนนะครับ จริง ๆ แล้วผมเองกินทั้งปีอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันไม่ไม่ได้มันไม่ได้เป็นอาหารเสริมที่เราต้องกินบ้างหยุดบ้างกินบ้างหยุดบ้างไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้เรากินได้ทั้งปีนะครับ บางคนจะกินเฉพาะช่วงที่กำลังเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพราะเขาจะเห็นว่ามันทำให้เราเขามีแรงมากขึ้นทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องจริงครับ แต่หลายหลายคนจะกลัวว่าเอ้ยเรากำลัง lean อยู่นะครับ เราไม่อยากจะกินตัว creatine นะครับ นั่นเป็นจำพวกคนที่ยึดติดกับตัวเลขบนเครื่องชั่งน้ำหนักมากจนเกินไปนะครับ ตัวเนี้ยดีมากๆในช่วงที่เราลดไขมันอยู่หรือที่เรากำลัง diet อยู่นะครับ เป็นตัวที่ผมว่า work ที่สุดเลยนะครับ ในช่วงเวลานั้นครับ มันจะมีอยู่ สอง ช่วงเวลาที่ผมจะไม่แนะนำให้กิน creatine นะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เราไปตรวจสุขภาพ มันเหมือนคนที่ไปเจาะเลือดเช็คน้ำตาลหรือว่าตรวจน้ำตาลในเลือดนะครับ เขาจะหยุดกินคือรู้ว่าอดกินเป็นเวลาประมาณ แปด ชั่วโมงก่อนที่จะไปกินไม่งั้นอ่ะ ตัวเลขมันจะเพี้ยนนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปตรวจสุขภาพนะครับ เราก็จะหยุดกินนะผมเองนะหยุดกินประมาณ สอง อาทิตย์ก่อนที่จะไปตรวจเลือดนะครับ ตรวจสุขภาพนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่สองนะครับเป็นจะเป็นคนที่ต้องการทำให้ตัวเบาที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอ่าน้ำหนักของแบบอย่างอย่างเช่นนักมวยนะครับ ที่ต้องทำน้ำหนักนะครับ ให้ตรงกับรุ่นของตัวเองนะครับ หยุดกินเถอะ เพราะว่า <laughs> มันจะทำให้อันนี้มันทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลได้นะครับ แล้วก็นักกีฬาอย่างเช่น นักปั่นจักรยานที่ต้องแข่งขึ้นเขาครับ เขาต้องการทำให้ตัวเองเนี่ยเบาที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็เลยจะแนะนำหยุดกิน creatine ช่วงเวลานั้นครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะเพิ่มน้ำหนักหรือว่าลดน้ำหนักตัว creatine ผมว่ามันเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยนะครับ สรุปแล้วครับ creatine ก็เป็นอาหารเสริมที่โคตรดีนะครับงานวิจัยเพียบเลยครับ ฟันธงว่ามันได้ผลนะครับ ผมเองกินทั้งปีนะครับก็จะกินก็จะกิน ห้าถึงสิบ กรัมต่อวันกิน สองจุดห้า กรัมพร้อมอาหารนะครับ การที่จะกินพร้อมอาหารมันเพิ่มอัตราการดูดซึม แล้วก็บางคนจะรู้สึกว่าท้องอืดถ้าเขากิน creatine กินพร้อมอาหารก็จะลดอาการนี้ลงไปครับ กินตลอดทั้งปีนะครับแค่หยุดสองช่วงเวลานั้นนะครับ ตรวจเลือดหรือว่าไปไปแข่งในกีฬาที่เราต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเบาที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ นี่แหละครับตัว creatine โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ